ร้านอาหารจีนโบราณซิกเนเจอร์ จังหวัดฉะเชิงเทรา
ร้านนี้เด็ดมาก
เป็นร้านที่เปิดมานานกว่า 80 ปี ตามไปดูความพิเศษของร้านนี้กัน
มาแล้วไก่ผัดขิงจานแรกลองน้ำจิ้มเขามีให้2แบบ ขออภัยนะครับข้าวติด ขิงน่าจอดนะดู อร่อยไก่เขาอะเนื้อนุ่ม ดีสุดๆเมนูนี้อร่อยแล้วมาดูเมนูที่ทุกคนต้องสั่งนี่ไก่3สายพันธุ์โอ้โหน่ากินโคตร หนังหนึบๆหนังกรอบหนึบเหมือนไก่บ้านแต่เนื้อนุ่มเหมือนไก่เนื้ออร่อยเลยใครชอบกินไก่ต้มนะเปิดประสบการณ์ใหม่ไม่แน่ใจว่า3สายพันธุ์คืออะไรแต่ว่าเป็นของเฉพาะที่ร้านนี้เขาเลี้ยงเอง น้ำจิ้มเขาดีดีอ่ะ อร่อยมาถึงพะโล้บ้างมีไส้อ่อนพะโล้กระเพาะเลือด กลิ่นพะโล้ดีไส้สะอาดหอมมาก
มีเหล้าขายด้วยไหมมีขายเป็นยัง
เป็นก็30
หนึ่งเป๊ก
เมาไหมคะเรากินแล้วเมามากไหม
มันแรงพอสมควรอะไร
ลองนะ
เออ
เหล้าเชียงชุนหากินได้ที่นี่เป๊กนี้30ไม่กล้าแต่เรามีทีมงานเรากินได้กินนะ กินกรึบมากเขาบอกรสชาติดีบำรุงเลือดถ้ากินไปเฟิร์นตายแน่เลยจริงไม่ได้หรอก น่าจะแรงน่าดู อันนี้กินจริงด้วยครั้งแรกเลยอ่ะใครชอบกินเหล้าเชียงชุนเหล้าอะไรนะ เชียงชุนเหล้าเชียงชุนเหล้าที่เขาขายกันสมัยก่อนขายคู่กับเหล้าขาวอันนี้เหมือนเป็นเหล้าจีนเขาบางคนเขาไปทำอาหารเนี่ยมีเป๊กเนี่ย30แม่ค้าบอกค่อยๆจิบเอาเรื่องอยู่เราก็อยากลองไงค่อยๆจิบตอนนี้ เรื่องน่าจะมาเลย ดีนะขมนิดๆอ่ะ แต่เริ่มซ่าแล้ว <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวดูอาการเราวนมาหลายรอบแล้วรอบนี้มีโอกาสได้กินเดี๋ยวลองจิ้มกับพริกน้ำปลาบ้างเจ๊พรบอกอร่อย อร่อยจริง น้ำปลาหอมรสชาติดีมาก
บีบมะนาวเป็นถ้วยต่อถ้วยเลย
เหรอบีบสดๆถ้วยหนึ่งเหรอ
ทำต่อถ้วย
พริกน้ำปลาทำต่อถ้วยอ๋อถึงว่ามันไม่เหมือนที่อื่นข้าวหล่นเลยหนังไก่หนึบดับเลยอ่ะเดี๋ยวลองเลือดดิ เลือดก็อร่อยบรรยากาศก็ดีนะทั้งตลาดนี่คือเปิดเพลงเบาๆคลอๆแล้วนั่งไม่ร้อนเป็นไงกินกับเหล้าเชียงชุนเชิญครับ ข้าน้อยของคารวะสิพี่เพิ่นเห็นเขาสับไก่ใช่ไหมไก่เหมือนไก่สวยๆตัวไก่สวยมากนะของเขาอะแล้วมันเนื้อแบบเหมือนไก่ที่สตาฟไว้ในตู้ที่เดี๋ยวนี้เขาขายในห้างอะเขาบอกไก่แบบร้านเนี่ยตัวหนึ่ง5 โลมันใหญ่มากเขาต้องเลี้ยงโดยเฉพาะถึงจะได้ไก่ไซส์นี้แต่มันสวยมากตอนที่เขาหั่นเนื้อดูเนื้อดิเนื้อหนังอะเหมือนเลยหมดแล้ว <laughs> สมบูรณ์แบบ
อร่อยจริง สมคำล่ำลือ เจ๊เล็กไก่สับ ตลาดทรัพย์สินท่าไข่